สวัสดีครับ The Gadget นะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมาพบกับหูฟังตัวใหม่นะครับ เป็นหูฟัง Redmi Buds 3 Lite นะครับ เป็นเวอร์ชั่นย่อส่วนเวอร์ชั่นที่เล็กลงนะครับ กว่าตัว Redmi Buds 3 ปกติ แล้วก็ราคาก็ย่อมเยาวกว่าเกือบครึ่งนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยเห็นใน Shopee เขามีเซลล์นะครับอยู่ประมาณ 500 กว่าบาท จากประมาณ 6-700 คือผมพยายามจะหาราคาอย่างเป็นทางการเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าราคาจริงเนี่ยเขาอยู่เท่าไหร่ เพราะว่าบางช็อปอย่าง JD Central เนี่ยโชว์ว่าเป็นพันเลย 1,500 ด้วยซ้ำแต่ว่าราคาที่เราหาณตอนนี้ได้ครับอยู่ช่วงประมาณสัก 6-700 นะครับ เพราะตอนนี้flash sale มัน 500 ก็เลยหยิบเจ้าตัวนี้มารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิวนะครับ และแกะกล่องให้ดูเลยว่าหูฟังเจ้าตัวนี้เนี่ยมีความน่าใช้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตซูมเข้าไปนะ เพราะตอนนี้เป็นเลนส์ ultra wide นะครับ จะซูมเข้าไประยะปกติที่ 1x นะครับ ก็จะโฟกัสได้เพราะว่า ultra wide จะโฟกัสไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นของแบรนด์ Redmi นะครับ ไม่ใช่ Xiaomi ซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้กัน Redmi เป็นแบรนด์ลูกของ Xiaomi ซึ่งสินค้าจะมีความต่ำกว่าเล็กน้อยนะครับ จะไม่ได้ต่างมากขนาดนั้น ด้านล่างก็จะเป็นชื่อนะครับ Redmi Buds 3 Lite นะครับ เป็นตัวเล็กเนาะ แล้วก็หูฟังเป็นสีขาว ตอนแรกผมจะหยิบสีดำมา แต่ว่าสีดำถ้าเกิดถ่ายวิดีโอให้ทุกคนเห็นเนี่ย มันอาจจะไม่ชัดนะครับ อาจจะมีความเรียกว่าความเข้มของตัวสีเนี่ยทำให้มุมมองเนี่ยน้อยกว่าสีขาวนั่นเอง ก็เลยเลือกสีขาวมานะครับ ด้านข้างก็จะมีรายละเอียดบอกว่าตัวนี้เป็นบลูทูธ 5.2 นะครับ แล้วก็ใส่ไว้ในหูได้นะครับ แบบแยกข้างนะ แล้วก็กันน้ำเนี่ยครับ กันฝุ่นเนี่ย IP rating ที่ 54 นะครับ 54 จะน้อยกว่า 68 ของทาง Samsung นั่นเอง ซึ่ง 54 เนี่ยตัวเลข digit ตัวแรกนะครับของตัว IP 54 คือตัว 5 นะครับ คือการกันฝุ่นได้ระดับที่เกือบจะครบทุกอย่างแล้ว แต่ไม่สามารถกันฝุ่นได้ระดับสูงสุดนั่นเอง กันฝุ่นระดับที่เรียกว่าเล็กๆเนี่ยครับจนกระทั่งขนาดถึง 1มิลลิเมตรเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางของฝุ่นนะครับทำได้เลย แต่ถ้าเกิดกันฝุ่นหนักๆเนี่ยอาจจะต้องไป IP ที่ขึ้นต้นด้วย 6 นะครับซึ่งเป็นของหูฟังที่ราคาสูงขึ้นกว่านี้นั่นเอง ส่วนการกันน้ำเนี่ยครับเลข4เนี่ยก็กันน้ำระดับที่ป้องกันน้ำ6ได้ ป้องกันสเปรย์ได้แล้วนะครับ ป้องกันการสาดน้ำได้แล้ว แต่ยังไม่ป้องกันการฉีดน้ำแรงดันนะครับ ก็ถือว่าใช้งานชีวิตประจำวันทั่วๆไปได้แล้ว เพราะว่าขณะเดินเนี่ยหรือว่าฝนตกเนี่ยมันก็ป้องกันน้ำได้อยู่แล้วนะครับ แต่ก็ไม่แนะนำให้เอาไปชาร์จในน้ำนะครับ ไม่แนะนำให้เอาไปแช่น้ำเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเขาออกแบบมาเพื่อชีวิตประจำวันเราสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้น ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการเอาไป test แบบนั้นนะครับ และการ test ของเขาอยู่ในห้องแลบด้วยนั่นเอง ก็สเปคคร่าวๆนะครับก็จะบอกว่าหูฟังเนี่ย รองรับแบตเตอรี่นะครับไม่รองรับแบตเตอรี่สิ มีแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 50 มิลลิแอมนะครับ แล้วก็เคสอยู่ที่ตัว 300 มิลลิแอมนั่นเองในการ Input เข้าไปนะครับ ในการปล่อยออกจากตัวเคสเข้าสู่หูฟังเต็มที่1ที่ 150 มิลลิแอมเนาะ แล้วก็รองรับบลูทูธ 5.2 นะครับ คร่าวๆมานี้การใช้งานเนี่ย ถ้าผมดูข้อมูลของทาง Xiaomi เนี่ย ก็บอกว่าสามารถใช้งานได้เต็มที่นะครับ ต่อการชาร์จ 1 ครั้งอยู่ที่ 5 ชั่วโมง แล้วก็การชาร์จจากแบตเตอรี่เคสจนกระทั่งถึงตัวหูฟังอยู่ที่ 18 ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะแกะกล่องให้ดูนะครับ น้ำหนักของเจ้าตัวนี้ครับอยู่ที่ 4.2 กรัมนะครับ แล้วก็น้ำหนักทั้งหมดเลยนะครับ รวม Charging Case เนี่ยไม่รวมกล่องนี้นะ 36 กรัมนะครับ ก็ไม่ได้หนักอะไรเนาะอ่ะให้ดูด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับ ด้านหลังก็จะมีสติ๊กเกอร์นะว่าตัวนี้เป็นผู้นำเข้าคือใครนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยผมซื้อมาจากในเน็ตเนี่ย Official Store ก็จะเป็นลายนี้อยู่แล้วนะ แล้วก็จะมีมาตรฐานในมากมายตรงนี้เลย ภาษาจีนนะครับ แล้วก็จะมี Serial นะครับ ก็จะเป็นบาร์โค้ด ผมขออนุญาตปิด Serial นะ ก็จะโชว์ว่า Redmi Buds 3 Lite สีขาว SKU เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็บาร์โค้ดก็ลงท้ายด้วยเท่านี้นะ โอเค แล้วก็จะมีการเช็คในเว็บของ Xiaomi นะครับ โดยการขูดตัวนี้ออกมาเนาะ โอเค ขอแกะกล่องเลยแล้วกันครับ อยากจะเห็นข้างในเหมือนกัน ด้านล่าง อ่ะ อันนึงด้านล่างก็จะมีเขียนนะครับ เครื่องมือโทรคมนาคม อุปกรณ์นี้มีความสอดคล้องกับมาตรฐาน หรือข้อกำหนดของกสทช. ซึ่งปกติแหละครับ ของในจีนผลิตมาไทย ไอ้พวกวรรณยุกต์นี่ก็จะไม่ตรงอยู่แล้ว อาจจะประหลาดๆนิดนึงก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ของ Xiaomi เป็นอย่างนี้ทุกตัวนะครับ โอเค แกะออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็น Xiaomi เอ้ย Redmi นะครับ แล้วเป็นคู่มือ คู่มืออันแรกเนี่ยจะเป็นคู่มือของเรื่อง น่าจะเป็นเรื่องของ Warranty ไหม Warranty ใช่ ก็จะบอกว่ามีภาษาอะไรบ้างนะครับ Warranty Notice นะครับ ก็จะเป็นหน้าแรก หน้าแรกเนี่ยก็จะบอกว่าให้เช็คนะครับในเว็บเอง ซึ่งปกติหูฟังพวกนี้ก่อนหน้านี้จะอยู่ที่ 6 เดือน แต่เดี๋ยวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 1 ปีแล้วนะครับ Manual เนี่ยก็จะไม่มีภาษาไทยนะ จะเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งอยู่ที่หน้าแรกนะครับ ก็จะเป็นการบอกว่าเคสมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูเลยพร้อมกันนะครับ ตอนนี้ในกล่องผมไม่แน่ใจแบตเตอรี่เขามีขนาดไหนนะ แต่คิดว่าน่าจะพอมีอยู่นะครับ เอ้า ติดอะไร อ๋อ เดี๋ยวให้ดูในกล่องนะครับ ในกล่องก็จะมีช่องนะครับ เล็กๆ ตรงนี้เนาะ ช่องใส่ตัวหูฟังนะครับ จะมีล็อกๆอยู่ ส่วนช่องใหญ่ตรงนี้ครับ จะเป็นช่องที่ไว้ใส่ตัวคู่มือนะครับ ขออนุญาตแกะนะครับ พอดีเหมือนจะต้องแกะด้านหัวด้วย เพราะว่าเหมือนหูฟังเขาล็อกอยู่ทางด้านหัวนะครับ แปลกดี ปกติเนี่ยมันจะแกะด้านเดียวแล้วเทออกมาได้เลย แต่ว่ารอบนี้ต้องแกะสองด้าน อ้อ ข้อคู่มือนะครับ ก็ไม่ทันได้อ่านเนาะ แต่ว่าด้านข้างก็จะบอกว่าเขามีโหมด low latency mode นะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ที่ยาวนาน ซึ่งก็อยู่ 5 ชั่วโมง แล้วก็แบตเตอรี่ในการชาร์จเนี่ยครับ รองรับการชาร์จหัวชาร์จแบบ Type C นะ ตอนนี้ออกมาแล้วนะครับ อีกชิ้นหนึ่งขออนุญาตเขย่า มันไม่ออกจริงๆ คืออะไร คืออะไรเอ่ย คือแพ็กเกจทำมาดีนะ แต่ว่าทำไมมันแกะยากขนาดนี้ อ๋อ โอเคครับ ออกมาละ เหมือนจะเป็นเจ้าจุกยางนะครับ ที่แกะออกยาก จุกยางในนี้ก็จะเห็นว่ามี2ไซส์นะ ก็จะเป็นไซส์เล็กนะครับ แล้วก็ไซส์ใหญ่เลย โอเค พระเอกของเรานะครับก็จะเป็นเจ้าหูฟัง ตัวนี้ หูฟังตัวนี้ด้านหลังนะครับก็จะเขียนว่า Redmi นะครับแล้ววัสดุสีขาวเนี่ยผมสังเกตว่าฝากับตรงเนี้ยมันเหมือนคนละโทนกันอะเหมือนพ่นสีมาไม่เหมือนกันเนาะนี่ต่างนิดนึงสายตาจับได้แล้วก็วัสดุไม่ดีอะไรเลยถ้าเทียบกับเจ้าหูฟังเจ้าอะไรนะ Xiaomi ที่ผมเคยรีวิวไปตัวเล็กของดำๆอะครับตัว AirDots เนาะตัวนั้นน่าจะดีกว่านะครับน่าจะดีกว่าเยอะเลยแหละแต่ตัวนี้เนี่ยจับดูแบบราคาถูกอะบอกเลยว่าราคาถูกแล้วก็ด้านหน้าไม่มีอะไรเลยไม่มีสกรีนทั้งสิ้นวัสดุจะสังเกตว่าผมเอานิ้วลูบแล้วก็ไหลไปเลยคือไม่ได้กันลื่นไม่ได้กันอะไรแต่จับอย่างนี้กำมือแบบนี้นะครับก็ถือว่ากำได้สะดวกดีนะไม่ได้มีความอ้วนอะไรมากมายใส่กระเป๋ากางเกงได้สะดวกนะครับเปิดมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นไฟไม่ติดเนาะผมคิดว่าน่าจะไม่มีไฟในนี้เปิดมาปุ๊บก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับป้องกันตรงนี้ก็จะเขียนว่า remove it นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ charging case สเปคนะครับจะอยู่ในด้านนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาออกทีละอันนี่นะครับก็จะบอกสเปคในด้านนี้ซึ่งปกติหูฟังอ่ะเขาจะไว้ที่ด้านก้นหรือว่าด้านหลังแต่อันเนี้ยมาไว้ในฝาก็มีความประหลาดอีกแล้วนะครับประมาณนี้เนาะแบตเตอรี่ขนาด 1.2 1.17 วัตต์อาวนะครับ315 มิลลิแอมในเรื่อง capacity นะครับแล้วก็หูฟังแต่ละข้างก็จะมีแบตเตอรี่ขนาด50 มิลลิแอมนั่นเองนะครับ ได้เวลาเข้ามานะครับเจ้าหูฟังตัวนี้ผมออกมาแล้วเนาะเข้ามาถึง ได้เวลาเข้าเรื่องนะครับก็จะเป็นหูฟังตัวนี้นะครับแล้วก็พร้อมจะ charging case เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันค่อนข้างจะหลากหลายแต่ก็ไม่ได้เยอะกับเทียบกับรุ่นพี่เขานะเพราะว่าเขาก็เป็นตัวเล็กนะครับก็จะมีการชาร์จแบบการใช้ตัวทองแดงสัมผัส2จุดนะครับตัวนี้ก็จะมีเรียกว่าอะไรเดีย ear hook เขาใช้ว่า ear hook อ่ะมันคือเหมือนยางไว้เกี่ยวที่หูครับเพื่อให้ใส่ได้พอดีนะครับไมโครโฟนกับตัวไมโครโฟนด้านนอกด้านในก็จะมีนะครับตัวนี้ก็ตัวปล่อยเสียงนะครับตัวนี้ไมโครโฟนด้านนอกเนาะคิดว่าน่าจะเป็นตัวดักจับเสียงรบกวนนั่นเองแล้วก็ตรงนี้ที่เขาป้องกันเนี่ยคือ touch area นะครับจะมีการ touch เพื่อให้สามารถจะเปลี่ยนโหมดต่างๆได้นั่นเองซึ่งการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดบอกเล่าอีกทีหนึ่งนะครับในคลิปที่เป็นคลิปการใช้งานรีวิวเต็มๆนะครับของเจ้าหูฟังตัว Redmi นะครับ Buds3 Lite ให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับยังไงเดี๋ยวผมก็จะพยายามจะเอามาใช้งานจริงๆจังอย่างน้อยก็ 2-3 อาทิตย์อย่างที่ผมเคยใช้งานแล้วก็ออกมาบอกเล่าทีหนึ่งขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ